ตรงนี้จะเป็นการสร้างในส่วนของไฟล์ใช่ไหมครับ อ่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีเนี่ยก็คือ supported นะครับ ก็คือ นามสกุลไฟล์ที่เราอนุญาตให้ลง database ได้เท่านั้น นะครับ นามสกุลไฟล์นะครับ ผมจะทำการสร้างในส่วนของ support ขึ้นมาครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า support support supported ละกันนะครับ support ก็คือ เป็นตัวแปรที่ผมเนี่ย โอเค อนุญาตแหละ ว่านามสกุลไฟล์เนี่ย ผมเอาแค่นี้นะ นอกนั้นไม่เอานะครับ ใครเคยเจอแบบ <laughs> เอ่อ image php jpg ไหมครับ โอ้โห สุดตีนเลยครับนั้น อ่ะ โอเค มา สิ่งที่ผมจะอนุญาตเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ JPEG ครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ JPEG นะครับ JPEG อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็น พี เอ็น จี นะครับ อันนี้ที่อนุญาตนะ แล้วก็ตามด้วย GIF ครับ GIF ผมก็อนุญาต อ่า ทีนี้ใครอยากได้นามสกุลไฟล์อะไรก็ใส่ไปครับใน array นะครับ ทีนี้เราได้ในส่วนของ supported มาแล้วใช่ไหมโอเค เราก็จะรู้ว่า อ๋อ array ตรงนี้นะครับที่เราต้องการนะครับ อ่ะ ทีนี้ถัดไปนะครับ เราก็จะต้องมา ดึงค่าในส่วนของตัวนามสกุลไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้ามานะครับ ว่ามันคือค่าอะไรนะ อ่ะ ทีนี้ผมก็สร้างชื่อว่า extension แล้วกันนะครับ จะเป็นแปลว่านามสกุลนะ เอ่อ นามสกุลไฟล์เนี่ยวิธีการดึงนะครับ วิธีการดึงเนี่ยจะใช้เป็น path info นะครับ อันนี้จะดึงค่อนข้าง advanced หน่อยนะ ถ้าเกิดใครไม่ดึง advanced เนี่ยก็เอาชื่อ เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ เอาชื่อของไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็มา export export ด้วยจุด เราก็จะได้ array มาก้อนหนึ่ง แล้วก็ใช้คำสั่ง end ครับ เพื่อที่จะไปดึง array ตัวสุดท้ายออกมาใช้งาน อันนี้จะเป็นการดึงนามสกุลไฟล์นะครับ ทีนี้ ผมจะมีอีกวิธีหนึ่ง ผมจะใช้เป็น path นะครับ path แล้วก็ตามด้วย info แล้วก็วงเล็บนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของ file name เข้าไปนะครับ file name นี่นะ file name นะครับ แล้วก็ใส่ key เข้าไปครับ เพื่อที่ให้รู้ว่าเป็นไฟล์ตัวไหนนะ โอเค path info นะครับ file name แล้วก็ key นะครับ ถัดไปนะครับ parameter ตัวที่สองเนี่ย ผมจะใช้เป็น path นะ มีให้ใช้ไหม path path info extension ครับ อ่า เราได้ตัวดีแล้วครับ ปึ๊บ อ่า path info extension ครับ ทีนี้เราลองไป echo ดูครับว่า มันจะได้อะไรกลับมานะ ตรงนี้ก็ ทำการคอมเมนต์ไปก่อนนะครับ ปิดการทำงานของมันนะ โอเค อันนี้ก็ปิดไปก่อนครับ เรายังไม่ใช้ อ่ะ เรามี echo ตัวเดียวนะครับ เหลือโค้ดแค่นี้แล้วนะ ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับว่าเราได้ <laughs> เราได้ PHP มา เดี๋ยวผมจะไปทำการอัปโหลดอย่างอื่นนะครับทำการอัปโหลดอย่างอื่น อัปโหลดอะไรดีครับ อัปโหลด สมมุติว่าผมอัปโหลดตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บ ปึ้ง อ่า เป็น เจ พี จี ครับ ผมทำการอัปโหลดข้อมูลเยอะๆหน่อยละกัน หกรูปไปเลย ปึ๊บ เจ พี จี ติดต่อกันเลยครับ ทีนี้ผมจะทำการอัปโหลดแบบหลายๆนามสกุลไฟล์นะ ก็จะมี GIF เดี๋ยว GIF นะครับ แล้วก็จะมี TIFF นะครับ JPEG นะ แล้วก็ พี เอ็น จี พี เอ็น จี มีไหมอ่ะมี JPEG แบบชื่อยาวๆนะครับ อันนี้เป็น JPEG แล้วก็ connect dot php นะครับ แล้วก็อันไหนดี อ่ะผมเจอ พี เอ็น จี แล้ว โอเค อัปโหลดประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะอัปโหลดให้ดู กดอัปโหลดครับ ปุ๊บ เห็นไหม สิ่งที่ได้มานะครับ มี JPEG นะครับ มี GIF นะครับ มี TIFF มี เจ พี จี JPEG แล้วก็ พี เอ็น จี ครับ อ่ะ ได้มาหลายตัวเลยนะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือทำให้ทุกพวกนี้มันเป็นตัวเล็กก่อนนะ ผมก็จะครอบด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า string to lower นะครับ str to แล้วก็ lower นะครับ แล้วก็เอาวงเล็บเปิดปิดเนี่ยไปครอบมันอ่ะเมื่อครอบมาแล้วเนี่ย ค่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเล็กหมดนะ ชึบ อ่า เป็นตัวเล็กหมดแล้วนะครับ ทีนี้ถัดไป เราได้ extension แล้วนะครับ เรามี support แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมกันเล็กน้อยนะครับ ผมจะสร้าง if ขึ้นมาหนึ่งตัว อ่า if นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งฟังก์ชันที่ชื่อว่า in array นะ เพื่อที่จะเช็คว่าไอ extension ที่เราดึงมาเนี่ย มันตรงกับเงื่อนไขที่เราต้องการไหมนะครับ in array นะครับ parameter ตัวแรกที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราได้มาก่อน เป็นสิ่งที่เราได้มาก็คือ extension ใส่ลงไปนะครับ parameter ตัวที่สองเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ array นะครับ ที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับ ก็คือ array ก้อนนี้นะ แล้วก็ supporter เนี่ยมาใส่เข้าไป supported นะครับปึ๊บอ่าทีนี้ค่าของมันนะครับจะ return มาเป็น boolean นะครับ ก็จะเป็น true กับ false นะ ก็ลอง echo ดูก่อนนะครับว่าเอ่ออันนี้น่าจะเป็นมีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ลอง else ดูครับ แล้วก็ echo ว่าไม่มีแล้วกัน ไม่มี อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ปิดไปก่อน โอเค ทีนี้เรามาลอง refresh ดูครับ ถ้าผม refresh ตรงนี้รูปมันเยอะแน่ ๆ เลย มีมีไม่มีไม่มี โอเค รู้เรื่อง เอาใหม่ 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 ผมจะทำการใส่ connect dot php เข้ามาก่อนนะครับ กด upload ครับ มี โอเค แสดงว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีเนี่ย เราจะต้องใส่ในส่วนของตัวไอ้นี่เข้าไปก่อนนะ เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ เพื่อที่ให้มันกลับด้านกันนะครับผม กด refresh ครับ ก็คือไม่มีในส่วนของ array ตรงนี้นะ ทีนี้ถัดไปผมจะใส่ในส่วนของ JPEG ธรรมดานะครับ พี เจ พี จี นะครับ กด upload อ่า เป็นไม่มีนะครับ ไม่มีใช่ไหม ผมพิมพ์อะไรผิดไหมเนี่ย ไม่ผิดนะ โอเค ถูกต้องใช่ไหม ไหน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  เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ อ่า ผมลองใส่ในส่วนของ JPEG ดูนะครับ ปึ๊บ เจ พี จี ปึ๊บ อัปโหลดครับ อ่ะ ไม่มีนะครับ แล้วถ้าเกิดผมใส่ connect ล่ะ เกิดอะไรขึ้น ปึ๊บ อัปโหลดครับ ไม่มีครับ เอ้า อันนี้มัน return อะไรออกมาเนี่ย มีใครรู้บ้างไหมครับ extension supported array JPEG หรือว่าตรงนี้เดี๋ยวผมขอ echo ดูก่อนนะครับว่ามันได้ค่าอะไรออกมาบ้างนะ มันได้ค่าอะไรออกมาบ้างนะ ปึ๊บ JPEG นะครับ เป็นมีนะครับ JPEG เป็นมีนะครับ แล้วทำไมเมื่อกี้มันซ้ำล่ะ อ่า ทีนี้เป็น อ๋อ ไอ้รูปนี้ โอเค เดี๋ยวมีมีปัญหาอย่าง เดี๋ยวมีปัญหาอย่าง JPEG ครับ เป็นมีนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ เป็น connect dot php นะครับ ปลดปึ้ง เป็นไม่มี มาเดี๋ยวผมจะเฉลยอะไรให้ฟังครับ เมื่อกี้ว่าทำไมมันเออเออใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับที่ผมสร้างรูปไว้นะครับ เห็นไหม มันเป็น connect dot php แล้วก็ .jpeg นะครับ ระวังให้ดีนะครับ type ไฟล์นะครับ มันเล็กหน่อยนะ จะเป็น JPEG นะครับ แต่ชื่อเนี่ยจะเป็น connect dot php นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อัปโหลดเข้ามาเนี่ย มันเป็นไฟล์ php แต่เป็นนามสกุล รูปภาพนะครับ อันเนี้ยตัวดีเลยครับ ที่มันชอบแฮกกัน ก็ไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนคิดค้นวิธีนี้ขึ้นมานะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ก็น่าจะสรุปได้แล้วนะครับ อันนี้เป็น GIF นะครับ กดปุ๊บเข้ามา โอเค GIF มีนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ทำงานได้แล้วแหละ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ echo นะครับ ผมจะ echo ว่าเอ่อไม่รองรับนามสกุลไฟล์นี้นะครับ ไม่รองรับนามสกุลไฟล์นี้นะ โอเค แล้วก็ dot แล้วก็ใส่ตัวแปรในส่วนของ extension เข้าไปนะครับ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้เราก็พอเมื่อเราผ่านด่านตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไปเอาโค้ดของเรามา แล้วก็มาวางใส่ตรงนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้เราจะมาสร้างในส่วนของ name ใหม่นะ name ตรงนี้เป็น name เก่านะครับ เราไม่ใช้แล้ว เพราะว่า name จะต้องเอ่อทำมาใหม่นะทำมาใหม่นะครับผม อ่าเบื้องต้นเนี่ยผมจะบอกแค่นี้ก่อนนะ โอเค ทีนี้มาทำ new name ถัดไปนะครับ new name อ่ะไม่เอาละ new name ถัดไปเนี่ยเราก็จะใส่ในส่วนของเอ่อ random เนี่ยแหละ random random มาหนึ่งตัวก่อน เพราะว่าเราต้องใช้ random ตัวเลขใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยจุดครับ อันเนี้ยมันจะเป็นแค่ random ตัวเลขเฉยๆนะ ย้ำนะครับว่าตัวเลขเฉยๆนะ ทีนี้เราจะต้องมาจุด แล้วก็แบบนี้นะครับนะขยาย แล้วก็ต้องมีจุดครับ แล้วก็จุดงงไหมครับ จุดขาวๆครับ คือการเชื่อม string นะ จุดส้มๆตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดของชื่อรูปภาพนะครับนะเชื่อม string กับอะไร ก็เชื่อม string กับ extension เนี่ยแหละครับ เราได้อะไรมาเราก็เอาตัวนั้นมาใช้งานนะ อ่า ทีนี้สิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยก็คือ จะเป็นชื่อที่แบบ random ตัวเลขนะครับ แล้วก็จุด แล้วก็ตามด้วยนามสกุลไฟล์ที่เราไปดึงมานะ โดยที่เราจะต้องเช็คก่อนว่าจะต้องเป็น array สี่ ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาในส่วนของตัว new name เนี่ย มาใช้งานในส่วนของการอัปโหลดเข้าไปสู่ database นะครับ ผมก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ มา ทีนี้เราลองมา refresh ดูนะครับ ชึบ อ่า เราลองใส่รูปภาพนะครับ ก็จะเป็นนี้ก่อนละกัน ห้า สามตัวปุ๊บ อ่า อัปโหลดได้ไหม โอเค ค่าข้อมูลเข้าแล้วนะครับ จะเป็นชื่อสั้นๆแบบนี้นะ ทีนี้เราลองมาอัปโหลดอะไรแปลกๆดูนะครับ สมมุติว่าผมอัปโหลดไฟล์ php มานะครับ กดปึ้งเข้ามา ไม่รองรับนามสกุลไฟล์นี้ครับผม อ่า กลับไปนะครับ เอาเป็น tif ละกันนะครับ ปุ๊บ อ่า ไม่รองรับนามสกุลไฟล์ tif ครับ ผมมีอะไรนะ ลูกเล่นอะไรนะ อ่ะ พี ดี เอฟ แล้วกัน อัปโหลด พี ดี เอฟ เลยนะครับ กดปึ้ง ไม่รองรับนามสกุลไฟล์นี้นะครับ คือ พี ดี เอฟ นะ อันนี้คือป้องกันเบื้องต้นนะครับ แต่แต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าอันนี้มันเป็นไฟล์ connect dot php แล้วก็ dot jpg ครับ ผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะครับว่ารูปภาพเนี่ยสามารถที่จะฝังโค้ด พี เอช พี ไปในรูปภาพได้นะครับ และเมื่อใดที่กดรันรูปภาพโค้ด พี เอช พี ที่ฝังอยู่ในรูปภาพจะทำงานนะครับ อันนี้คนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไม่ลองทำเลยเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับว่ามันตรงไหนนะครับ เวลาที่เราคลิกขวาที่รูปภาพเนี่ยมันจะมี detail อยู่ใช่ไหมแล้วแถวแถว attribute แถวแถวตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะฝังโค้ดเข้าไปได้นะ ผมไม่รู้ว่าจุดไหนนะครับ ผมเคยทำอยู่นะเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย อืม มันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างแถวๆนี้นะครับ ที่ผมเคยทำได้นะ มันสามารถที่จะฝังโค้ดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปกดรันได้เลยนะครับ ลองเรียนรู้ในส่วนของพวกนี้ดูนะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็น connect dot php dot jpg อัปโหลดเข้ามาเนี่ย <laughs> ทำงานได้ครับ ย้ำครับว่าทำงานได้ครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมขอ เออไม่รู้นะครับว่าจะสอนยังไงนะ เพราะว่าค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ ทีนี้ก็จบในส่วนของการอัปโหลด PHP เรียบร้อยแล้วนะครับ Multiple Upload นะ ก็จะสำเร็จประมาณนี้นะครับผม ทุกคนก็จะสามารถที่จะนำโค้ดพวกนี้ไปใช้งานต่อได้นะครับ อ่ะ สวัสดีครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดในส่วนของ Multiple Upload PHP นะครับหรือการอัปโหลดหลายๆรูปภาพเข้าไปสู่โฟลเดอร์นะครับแล้วก็เอาชื่อทุกชื่อเนี่ยเก็บเข้าสู่ใน Database นะครับโค้ดตัวนี้จะมี Database ด้วยนะ ถ้าใครเคยเรียนที่ไลฟ์ Facebook แล้วเนี่ยผมได้สอนไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับว่าทำตั้งแต่สร้างฟอร์มนะครับแล้วก็มา process PHP นะ ทีนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ได้โค้ดตรงนี้ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาติดตั้งนะครับว่าติดตั้งยังไงนะครับรันโปรเจกต์ยังไงบ้างนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้โค้ดชุดนี้นะครับ ผมแจกโค้ดชุดนี้ฟรีนะ ดังนั้นผมขอสักคนละหนึ่งขอบคุณหรือคำติชมอะไรก็ได้นะครับ ภายในใต้วิดีโอนี้นะ ชื่นชอบอะไรเกี่ยวกับ AppzStory Studio บ้างนะครับผมก็พิมพ์ลงมาได้เลยครับ ให้ผมได้อ่านให้รู้สึกแบบมีกำลังใจที่อยากจะพัฒนาระบบต่างๆ เล็กๆตรงนี้นะครับ มาแจกเพิ่มอีกนะครับผม โอเค แล้วก็แคปจอให้ผมได้เห็นนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ Line at AppzStory นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งโค้ดให้นะ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันให้ทุกคนนะครับ พอได้โค้ดชุดนี้ไปแล้วเนี่ยก็ดาวน์โหลดมาได้เลยครับ เมื่อทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้เอาตัว zip ir ตรงเนี้ยเอามาไว้ที่ภายใน htdoc นะครับ อันนี้ผมจะสร้างโฟลเดอร์ demo ไว้นะ เอามาไว้ในโฟลเดอร์ demo นะครับ หรือเราจะวางไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดไปให้เราแตกไฟล์ออกมาครับ ผมก็เลือก extract to นะครับปึ๊บ อ่า เราก็จะได้โฟลเดอร์มาแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ครับ ก็จะได้โค้ดนะครับ โค้ดตรงนี้นะครับ จะมีมากกว่าที่ผมสอนไว้ในไลฟ์ Facebook นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นก็จะมีไฟล์ index นะครับ ไฟล์ upload แล้วก็ไฟล์ connect นะครับ แล้วก็จะมี multiple upload เนี่ย ตรงนี้จะเป็น เอส คิว แอล นะ อันนี้จะเป็นไอคอนนะครับ อันนี้จะเป็นโฟลเดอร์ว่างๆนะครับสำหรับการวางรูปภาพนะ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้ทุกคนนะครับรัน XAMPP Server ให้เรียบร้อยนะครับ ผมกด start ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็มารันเลยครับ โอเค ผมก็รันที่ localhost นะครับ demo แล้วก็ multiple upload นะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ทีนี้ โอเค ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้สร้างฐานข้อมูลหรืออะไรเลยนะครับ ผมเนี่ยลองลองดูนะครับ ผมลองอัปโหลดรูปดูนะ มันก็จะขึ้นว่าไม่สามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลได้นะครับ เพราะว่ายังไม่รู้จักในส่วนของ multiple upload นะ โอเค ทีนี้ทุกคนนะครับจะต้องเข้าไปที่ PHP MyAdmin นะครับ เพื่อสร้างฐานข้อมูลนะ เดี๋ยวเราไปลุยตามกันเลยครับ อ่าเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ ก็สร้างในส่วนของฐานข้อมูลได้เลย new ขึ้นมาครับ ให้ตั้งชื่อว่า multiple แล้วก็ upload นะครับผม multiple upload อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด เอ็ม บี สี่ Unicode ซี ไอ นะ เลือกตัวนี้ก็ได้หรือจะเลือกตัวอื่นก็ได้นะครับ อ่ากด create ได้เลย โอเค เมื่อเราได้ฐานข้อมูลมาแล้วนะครับ ให้เรากดที่ import ครับ คลิกที่ตรงนี้ก่อนนะ คลิกที่ชื่อของเราก่อนนะ แล้วกดที่ import ครับ จากนั้นนะครับ กด choose file แล้วเราก็ไปเลือกในส่วนของตัว XAMPP นะครับ htdoc แล้วก็ demo แล้วก็ที่โฟลเดอร์ครับ multiple upload ก็จะมีในส่วนของ เอส คิว แอล มาให้นะครับ จากนั้นกด เอส คิว แอล แล้วก็กด open ได้เลย อ่า จากนั้นนะครับเราก็กด go ปุ๊บ อ่า ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ table ที่ชื่อว่า image นะครับ พร้อม structure โครงสร้างของ field ต่างๆ นะ โอเคนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้กลับไปที่ในส่วนของตัวโค้ดครับ เปิดโค้ดขึ้นมาเลยครับ อ่า เปิดโค้ดขึ้นมาแล้วก็เปิดโฟลเดอร์ครับ XAMPP นะครับ แล้วก็ htdoc แล้วก็ demo แล้วก็ multiple upload กด select folder ครับ อ่า ทีนี้นะครับเราก็จะได้โค้ดมาประมาณนี้นะ ให้เราไปที่ connect dot php ก่อนเลยครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ db name เนี่ย เราต้องใช้ชื่อคำว่า multiple upload นะ หรือ หรือจะเป็นชื่อฐานข้อมูลอะไรของเราก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะ โอเค จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโค้ด PHP ต่างๆ นะ แล้วโค้ด process นะครับ แล้วก็ connect ต่างๆ นะครับผม แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ upload ด้วยนะครับ อ่ะ ผมก็ทำไว้ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวระบบกัน refresh สักครั้งหนึ่งครับ วิธีการนะครับ เราลองอัปโหลดรูปภาพครับ ผมจะทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับ สัก สาม รูปแล้วกัน กด Open ครับ แล้วกดอัปโหลดรูปภาพครับ ปึ้ง อ่า แล้วก็เด้งนะครับ อัปโหลดรูปภาพทั้งหมดจำนวน สาม ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคได้เลย อ่า ทีนี้กลับมาดูที่ Database ครับว่ามีข้อมูลขึ้นมาไหม เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มมาอีก สาม ไฟล์ด้วยกันนะครับผม ทีนี้ผมลองไปใหม่นะครับ ผมเอาสัก อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน สี่ ไฟล์ กดอัปโหลดครับ ปึ้ง อ่ะ เพิ่มอีก สี่ ไฟล์นะครับผม ดูในฐานข้อมูลครับ ฐานข้อมูลมี เจ็ด ตัวด้วยกันนะครับ ทีนี้เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็กดดูอัปโหลดครับ มีรูปภาพไหมอ่า แล้วก็จะมีรูปภาพที่เราเพิ่งอัปโหลดไปเมื่อตะกี้นี้นะครับผม โอเค ทีนี้สมมติว่าถ้าเราไม่ multiple ล่ะ เราอัปโหลดรูปเดียวได้ไหมนะครับ ก็อัปโหลดเข้าไปครับ อัปโหลดรูปภาพจำนวน หนึ่ง ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า กลับมาดูที่ตรงนี้ก็จะต้องเป็น แปด นะครับ เห็นไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ Multiple Upload นะ เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะนำระบบตรงนี้นะครับ ไปใช้ได้นะครับ ตามแต่ที่ต้องการเลยนะ เพราะว่าตรงนี้ผมว่าหลายคนเนี่ยต้องการแน่นอนครับ ระบบ Multiple Upload นะ อันนี้ผมก็เขียนแล้วก็ย่อยความรู้นะครับ ให้เป็นโค้ดที่พร้อมใช้งานนะ แต่เตือนด้วยความหวังดีนะครับ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ ใครที่จะนำโค้ดชุดนี้ไปใช้ในส่วนของหน้าบ้าน หรือใครก็ได้ที่เป็น user ที่เข้ามาใช้งานนะครับ ทั่วๆไป พยายามเขียนให้ secure มากกว่านี้นะครับ เราต้องดักทุกสิ่งอย่างเลยนะ เพราะว่าการอัปโหลดไฟล์เนี่ย มันสามารถที่จะถูกเจาะระบบได้ง่ายมากนะครับผม ได้ง่ายมากๆนะครับ ดังนั้นเราต้องไปเช็ค MIME type ต่างๆนะครับ เช็ค extension ต่างๆนะครับ ว่านามสกุลคืออะไร เช็คทุกอย่างครับที่เราจะพยายามที่จะเช็คได้เพื่อให้อัปโหลดเฉพาะรูปภาพมาเท่านั้นนะ โอเค อันนี้คือผมแจ้งแล้วนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ถ้าเกิดใครที่จะนำโค้ดชุดนี้ไปใช้ในแอดมินนะครับ ที่คนในองค์กรเท่านั้นใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้อง secure มากก็ได้นะครับผม เพราะว่าอาจจะมีแค่แอดมินคน สอง คนเท่านั้นที่ใช้ระบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมาไว้ที่ฝั่ง client เมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ยต้องพิจารณาดีๆเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าอย่าทำอะไรสุ่มเสี่ยงนะ ไม่งั้นจะโดนยกเขาไปทางเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ก็ขอสักหนึ่งขอบคุณนะครับ หรือคำติชมความในใจอะไรก็ได้นะครับ พิมพ์ลงมาที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะ โอเค แล้วก็แคปจอนะครับ แล้วก็ไปที่ at appzstory นะครับ ที่ Line นะ ที่ Line at appzstory นะครับ แล้วก็ส่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งโค้ดชุดนี้ให้นะครับ ผมต้องการคนที่สนใจจริงๆเท่านั้นนะ โอเคนะครับ อ่ะ ในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดใครที่อยากได้ อยากให้สอนอะไรนะครับ อยากได้ระบบตรงนั้นตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ผมจะได้เก็บ list ไว้นะว่า โอเค มีคนต้องการแบบนี้นะ ผมก็จะได้หาวิธีการหาโค้ดแล้วก็ปรับปรุงโค้ดให้ดีขึ้น แล้วก็นำมาแจกเช่นเคยครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ จะมีสาระความรู้ดีๆ แล้วก็โค้ดสวยๆ โค้ด clean ๆเนี่ยมาแจกฟรีกันนะครับผม โอเค สวัสดีครับผมทุกคน บ๊ายบาย